โอเคสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่น Bus Simulator Ultimate นะครับ ซึ่งมากันเลย พอกดคือเจ้าเราก่อนแล้วก็ ไปเลือกว่าจะเดินทางไปทางไหนนะครับทุกคนแล้วก็กดเลย อืมโอเคเราไปเล่นกันเลยนะครับทุกคนอันนี้ผมเพิ่งเล่นนะครับ อาจจะลงไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรทำเท่าไหร่เดี๋ยวจะมาอัปเดตว่า ถ้าได้รถใหม่หรือได้จังหวัดใหม่เดี๋ยวก็จะมาบอกว่าได้อะไรมาบ้างโอเคครับทุกคน โอเคเราไปเริ่มกันเลยนะครับทุกคน ซึ่งจะลบเกมนี้แล้วก็โหลดใหม่นะเพราะว่าจะได้ไปสุ่มตังค์ให้เยอะขึ้น โอเคกดเลยครับทุกคน ไปไปเล่นกันเลย <coughs> อืมรอมันแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมันก็ได้แล้วนะทุกคน โอเค โอเคนะ โอเค เดี๋ยวรอหน้าดำให้เสร็จก่อนเออมาแล้ว ซึ่งแล้วเราก็จะไปจอดรถอะไรก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มความเร็วนะครับทุก เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปแล้วนะครับทุกคนโอเคก็จอดดี
Dear passengers, it is the departure time for the vehicle.
เอาไปจอดมานาน โอเค ก็เปิด ประตูต่อ
Please take your seats.
เดี๋ยว ก็เดี๋ยวผมจะเพิ่มความเร็วอีกแล้วกันนะครับทุกคน โอเคลุยกันต่อครับทุกคนไปไปกันทุกคน
Let's get started.
โอเคเดี๋ยวเราก็จะออกจากตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะปิดอันสองนี้ก่อน
Drive safe.
เพื่อความสบายใจ ว่าของจะไม่หล่นครับทุกคน ไป ออกไปเปิดแอร์อะไรไปด้วยดีกว่านะครับทุกคน โอเคนะไปหน่อยครับทุกคน โอเค เราไม่ขึ้นเออ เราก็จะไปต่อแล้วนะครับตัว เดี๋ยวอย่าลืมเปิดไฟด้วยนะโอเค มาไปกันทุกคน อืม
Let's get started. Drive safe.
อืม อืม อืมเอ้ยเบรกเบรกเอ้ยเกือบแล้วไปไปกัน ครับทุกคน ตอนนี้เราจะเดินทางออกจากเมืองนะครับทุกคน ซึ่งมันก็จะอันตรายหน่อยๆมันก็มีโค้งอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคน โอเคโอเคนะครับทุกคน
Exit right.
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงโค้งครับทุกคนโอ้ยแหลกมากๆเลยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ย ความแหลกนี่แหละนี่ มาไปกันต่อทุกคน เย่ค่อยๆไปไม่ต้องไปเร็วมากไม่งั้นชน เดี๋ยวลูกค้าก็จะด่าอีกไม่ ผู้โดยสารก็จะด่าอีก เคลียร์ อืม โค้งนี้ยากเลย มาไปลุยกันต่อครับทุกคน โอเค ดูเหมือนว่าผู้โดยสารเขาอยากให้เราซื้อรถบัสให้ใหม่นะเดี๋ยวก็ไปหาซื้อแล้วกันนะครับทุกคน โอเคไปกันต่อนะครับ ทุกคนอาจจะกำลังจะสงสัยไม่เต็มมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้ ผมเลยต้องทำอย่างนี้นะครับทุกคนมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยว ผมจะมาลง ep.2 ต่อนะครับทุกคน